โดนเลยเด้โอ้ย
เฮ้อ ปอปลายนั่นคือปลาคอ
มาเลยเด้
โอ้ เออเนาะ
เอามาแพ้มันละ แค่นั้นแหละคนหมานมาฮอดเลย ตึกแล้วได้รถโตเซอ
ผู้สาวเด้กับมานปลาคอแหละ
นั่นแหละ
อ่าจักแมนบ่แมนได้ของแม่ตู้เพิ่นว่าผู้สาว
โตผู้ชายเรื่องอ่อนรถบ่ได้พี่เดียวเนาะ
เออ สาวผู้สาวเท่าละว่า
มาอีแล้วบ่
เออ อืมกินมักเมา
มาเมา
โอ้ยกินแล้วบัด
เออมาเฮิน
กินแล้วบัดลงน้ำบาดนี่ ได้บาดสลีเฮ้ย อีกอีกอีก เอาเลย แต่ขาอยู่นี่เด้อเฮ้ย เฮ้ยโอ้ยลั่นต่ำรถ ขอทำนี่ก็สิบ่ได้บ่บัดนี้ เนาะ เออ แต่แม่น้องเดือนไปเบิ่งว่าเขาบ่ได้ว่าหยอกได้เนาะ
ไม่เลย บ่ได้ไปเลยได้เพราะพวกนั้นกะ เพราะพวกไปไรอันนั้นกะ น้องชายน่ะไม่ไปเลยนะมันเมียเพิ่นก็ลุกเลยเด้
เออ
ก็ลุกเลยบ่ได้ไปเลย
มานอยู่บ่ ได้อีกตัวแหละ ได้ปลาทองคำตัว ได้ได้ย่องโด เจอปลาคอใหญ่รุ่นนี้ต้นอยู่นี่ประจักแล้วฮะ เอาพี่น้องเนาะจังใดทางบ่าวต้าเองก็ ขอกราบทักทายสบายดีกับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี กันเบิดสุขุสุคนเด้อเนาะพี่น้องเนาะ บ่ว่าอยู่ทางฝั่งลาวฝั่งไทยหรือว่าทางต่างประเทศนำพี่น้องเลย ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของบ่าวต้าบ้านเฮาคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้ก็กำลังสิเดินทางไปหาอ่าเจเวียงพี่น้องเนาะหรือว่าเอื้อยเวียงน้องเดือนพี่น้อง <laughs> เอาเหยาะเพิ่นก่อนเดี๋ยวนี้ว่าซั่นว่าโอ้ยเนาะ อ่าได้ยินข่าวยินข่าวว่า น้องเดือนก็มีข่าวดีได้ว่าซั่นเบิ่งในคลิปเบาลาวมื้อนั้นคือว่าหกสิบล้านผู้นั้นเนาะอ่า ค่าสินสอดบ่หรือว่าค่าปิดใจบ่มื้อนั้นหรือว่าจังใดอ่าก็บ่ได้เบิ่งละเอียดดอกทางบ่ตาเองก็ได้แต่ว่า ชาวบ้านเพิ่นว่าโอ้ยเอิ้นเจ้แล้วเดี๋ยวนี้ว่าซั่น พุ่นทางบ่าวแสนกับบ่าวสาลีก็กำลัง อ่าเช็คทางอยู่พู้น อ่าเพราะว่า น้ำนี่น่ะแต่เก่านี่แต่เพิ่นยังบ่ยังบ่ใช้บ่ใช้ท่อนี่โอ้ยยังโหดพี่น้องเนาะ แสดงว่าเมื่อคืนนี่แห้งอีหลีเนาะตู้เนาะ ปอ แต่ว่า แต่ว่าเฮาว่าสาเหตุน้ำน้ำห้วยลายนี่มันมันไหลมาจากทางเหนือพวกแน่เนาะ
แน่โดนเลยเด้โอ้ย
ฮะ ปอปลายนั่นคือปลาคอ
มาเลยเด้
โอ้ เออเนาะ
เอามาแค่นั้นละ นั่นแหละคนมาเนาะ ตึกแล้วได้รถโตเซอร์
ผู้สาวเด้กับมานประคอแหละ
นั่นแหละ
เออจักแม่นบ่แม่นได้ของแม่ตู้เพิ่นว่าผู้สาว
โตผู้ชายเลืออ่อนรถบ่ได้พี่เดียวเนาะ
เออ สาวผู้สาวเท่าละว่า
มาอีแล้วพ่อ
เออ อืมกินมักเมา
มาเมา
โอ้ยกินแล้วบัด
เออมาเฮิน
กินแล้วบัดลงน้ำบาดนี่ เจ็บท้องเลย อืม ตายเนาะ
ไปได้ป่ะ
จะพาว ไปไป
ยับยับลงทาง
ปึ๊บ
ประมาณสิ ถ่ายลักเลย
ไป ได้บาสลีเอ้ย
อีกอีกอีก เอาเลย
แต่ขาอยู่นี่เด้อ ปึ๊บโอ้ยลั่นต่ำรถ
หักพอดีหัก
วู้
โอ้ได้การได้การ
เออ ลั่นต่ำรถเนาะ อ่า ไปเข้าไปในรถเดี๋ยวค่อยสินั่งนอก
ฮะ
ค่อยสินั่งนอก
มา
เนาะใกล้ๆนึงชมวิวหน่อยนึง
วิวอ่ะ
ชมวิวก่อนหน่อยนึง ใกล้ๆนี่
ไอเวียง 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 แจ็คคนอยู่บ่
บอกเอิ้นเจ้เอิ้นเจ้เดี๋ยวนี้แม่น
ฮะ เวียงว่ะ
เออเออ
อ่าเด้เห็นบ่
เวียงนั่นบ่เออ
อ่าได้บ่ อ่า
ทางสาวเนาะ
อ่าแต่ว่าแต่ว่าอันเอื้อยแต่เขาบ่ฮู้เพิ่นบ่ฮู้ได้เดี๋ยวนี้
สาวใครแน่ไปละ
เด้อเด้อเด้อ
ลักนั่งทาอยู่
อืมแต่แม่ตู้ก็ไปใช้ไปเฮือนน้องเดือนเฮือนเอ้ยเวียงว่ะไผล่ะวะ เจ้เวียงเด้เออล่ะวะเออ เนาะอืม ไปพี่น้องเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวบอต้าอยู่นอกแหละเนาะอ่านั่งชมวิวไปก่อนนั่งใกล้ๆนึงพี่น้องเลย ฮะจังใดก็ ขอกราบทักทายสบายดีกับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี กันเบิดสุผู้สุคนอีกเทื่อนึงพี่น้องเนาะ ว่าอยู่ทางฝั่งลาวฝั่งไทยทางต่างประเทศน้ำเด้อพี่น้องเด้อ อ่า เมื่อวานนี่ออกไปโห้ยพุยพี่น้องเนาะฝนตกมาอีกแล้ว นี่แหละเพิ่นจะว่า คนบ่พังความพ่อความแม่ผีแก่เขาหมอนิลกพี่น้องเนาะ ชื่อผุยไปใส่เข่าเมื่อวานนี่ เขาพ่อเราว่าให้มันแดดซะก่อนเบิ่งฟ้าเบิ่งฝนซะก่อนจังโห้ย โอ้ยบ่ตกดอกว่าซั่น ขับมาโยนลงมาอีกพี่น้องเนาะน้ำล้นห้วยล้นห้อง <laughs> นี่แหละเพิ่นว่าเนาะลืมความพ่อความแม่เห็นบ่ ไปพี่น้องเนาะ ดูแลติดตามรับชมเบิ่ง อ่าไปนำกันพี่น้องเลย ทางอ่า เอ้ยเวียงเราสิอยู่เพื่อนอยู่บ่มื้อนี้ แต่ว่าได้ยินบ่แสนว่าโทรบอกแล้วล่ะว่าซั่นเนาะอ่ามากิน อ่ามากินแกงหน่อไม้พี่น้องเนาะ อ่า อ่า บัดนั่งอยู่นอกรถ แล่นจะช้าคือไวอยู่ มา อ่า เออ อ่า บ่าวจิตมื้อนี้บ่าวจิตเพิ่นไป เก็บหมากลำไยพี่น้องเนาะไปกู้หมากลำไยเพิ่น บ่ได้ว่าหยอกเพิ่นก่อน มากินได้เด้อพี่ชัน เอ่อ บ่ได้มาทางนี้แต่โดนพี่น้องเนาะตั้งแต่ปีที่แล้วพุ่นละ เงินชาติล้านแปดเรื่อยแล้วแล้วแล้วก็บ่ได้สู้ขึ้นมาพี่น้องเนาะ แต่บ่แม่นมีข่าวดีเบิดทุกคนแล้วบ่ แต่ว่าแต่ว่ารู้สึกว่าหนทางนี่ งามขึ้นกว่าเก่าเนาะพี่น้องเนาะ งามขึ้นกว่าเก่าหนทางไผแน่ อ๋อ แต่ก่อนน้องเดือนมาตักน้ำในนี่แหละพี่น้องน้องเมื่อกิน เมื่อกินเมื่อใช้นี่ ตักน้ำอยู่ในหนอง น้ำใส่น้ำอาบเพิ่น อ่า อ่า อึ๊บโอ้โอ้โอ้ยพี่น้องเนาะ อ๋อ พอแสนว่าเฮือนเอื้อยเราโอ้ยงามได้เดี๋ยวนี้ว่าติดเพดานเพหยังเรียบร้อยว่าซั่นไส แม่นอีหลีบ่เนาะพี่น้องเนาะ โอ้ใส่ ลวดเหล็กใส่เฮือนขอกเฮือนครัวเด้พี่น้องเนาะ ว้าเด้อ แจ่มแจ่ม ไปป่ะโอ้เนาะ ไป เนาะโอ้ ว้า เจเวียงอยู่อยู่บ่ <laughs> โอ้ ไปลักใช้ตอนใดเนาะขอบหลอกขอบเล็กนี่ สิแล้วเพิ่นได้ เพิ่น เพิ่นได้อันว่าพอบอกผู้บ้านเฮ็ดให้รถคักบาทนี่ <laughs> ไปพี่น้องลงไปก่อน เอาสบายดี
เอ้ยสบายดีสบายดีเชื่อเออเดี๋ยวนั่นแหละ
เอา
ป้า
ชาวบ้านเพิ่นพาเอิ้นได้เอ้ย เด้อ ตึกชิดุ้งขึ้นนี่ไปเฮือดได้เวียงได้เวียงใช้เพิ่นว่า เอาเฮือดละแคมทางอะเด้โอ้เจเวียงกันบ่ซั่นเออโลดโอ
สร้าง้ว่าวแท้น้องก็ได้โอ้
อ้าว
ย
อะลีแล้วเบิ่งเบิ่งบ่ได้มาแต่เฮิงตรวจเบิ่งก่อน
เออแบบเก่าแหละ
ห่านๆไปเอาหยังมาเชื่องไว้หยังนี่มันเฮียนี่ ปอ
ของเด็กน้อย
ขนาดเวนขนาดเวนค้ำยังทิ่มไปทุกที่
มันบ่แม่น
โอ้ เนาะคือดิ
มันบ่แม่นกันข้ามมันสิไว้แบบนั้นเนาะ
แม่นบ่ ยันว่าและยันว่าเฮ็ดลองใจเด้อ
บ่แม่นน้องไอ้ของเจ๊
โอ้ ก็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  โอ้พี่น้องเนาะกะบอนกระท่อมน้อยแล้วกัน มีห้องน้ำห้องในบาดนี่ คักลีพี่น้องเนาะ อืม เราตอนชีวิตเราสิเฮ็ดหอมสำนี้บ่หรือว่าจังไดเราคือ ทุบเทออกใหม่พี่น้อง เฮือนขอกเฮือนครัว ป๊าดตะ
จักแต่ว่าเจ๊เวียงว่าซั่น
เอา
จักแต่เจ๊เวียง
อันนี้นะเอิ้นตามชาวบ้านเพิ่นซื่อ เพราะว่าเอิ้นเอื้อยบัดบ่ฮู้อีหลี
อ๋อมีของนอกของน้า
เราเฮ็ดเองแล้วบ่บ่สลีนี่
ฮะ
เราเฮ็ดเองแล้วบ่นี่
จักให้ข่อยกับบ่จักคือกันบ่
เอายันว่าเห็นเจ้าขึ้นมาเทื่อนึงกับบ่แซน
บ่ข่อยมาตอนนั้นน่ะยังบ่ทันได้เฮ็ดเด้นี่
อันนี้ได้
ตอนนั้นเราว่าบ่มีงบหรอมีแต่ อ่า อ่ามีแต่ทอนี่นะว่ามันมีงบ
เออ
บ่ได้มาแล้วสูบแล้วตรงนี้เนาะ
อืมเรียบร้อยไปเลย
จะว่ากินของน้ำบ่ตัวนี้เนาะ
ว่านี่แล้ว
นี่เรื่องครัวบ่พี่น้อง โอ้หักแล้วหักแล้วพี่น้องเนาะ โทรหาเอ้ยเวียงพี่น้อง
เออแล้วล็อกเนาะ
โครงโครงเล็กเนาะ
โครงเล็ก หนึ่งเข่าในถ้วยอยู่ทั้งนี้เนาะ โอ้โทโทโทสมบ่แสนว่าบ่ต้องซื้อก็ได้เข่านั่นไม่ใช่ ไผไม่หม้อแล้วไอ้เวียง
เออยามันเอายามัน
ไผไม่หม้อแล้วคิวกุ้มนี่
มาไหมค่ะ
ผมจะมาจะมาฮอดไว้เลยเนาะ
แม่ มาได้เธอในตู้เด้ผมคิดว่าน้องถึงมาไว้
โอ้พี่น้องเนาะ
ยังข้างหน้า ข้างหน้า
น่าได้
นี่นี่เฮ็ดให้ได้เลย
อันนี้นั่นแหละยังว่าเอื้อยก็คิดยากอยู่ตอนนี้นะเพราะว่า
เฮ็ดประตู บ่เฮ็ดลักษณะนี้เอาไปเฮ็ดเป็นเฮ็ดเปิดเอาก็ได้
นะมีมีแต่อันนี้หันปิดเป็นไปเลยเพราะว่า
อ่า
ตอนนี้น้ำตะโตอันนั้นมันจะขึ้นมาตัวแบกตัวอย่างอันนั้นเนาะ
บ่ปิดอยู่แต่ว่าเฮ็ดเฮ็ดแบบปิดเปิดเป็นประตูสินะเฮ็ดเป็นปีกเอาอะนะ
อะไรอันนี้
เฮ็ดเป็นแผ่นเอาเฮ็ดปิดเปิดได้สินะ
แม่เฮ็ดเป็นปิดเปิดได้เลยเลยเลย
เออ
ในในในอนาคตย่านหลานน้อยคานตกเลยเนาะ เออ ฮะ ห่างบ่ โอ้ผู้ดีแล้วหัวสรุปเขาหันจะได้งัดออกคือได้คลิปฮะ
ครับเป็นหยังเนี่ย
โอ้หัวหลานน้อยสรุปก่อนพอแฮง
ลีอยู่ เจตุนเจตุนเดือนลีอยู่
อืม โอ้เนาะสบายดีน้อง อ๋อโตเนาะชาวบ้านเพิ่นจนนะบ่ฮู้ว่า
พ่อเดินกัน
น้องเดือนก็เอ้ยเวียงว่าอยู่
มาอะไรกินนี่เนาะ เจ้าจะขึ้นเจ้เนาะ
สบายดีเด้อเนาะสบายด
เออ
พูดีพู
ต่างว่าเด้อน้องเอิญเอิญกันแล้ว
ไปแม่เบิ่งบทเข่าบ่ได้เว้าหยอกได้ บทเข่าได้
มา
ให้มาพ่อบ่
เออ
นี่
บ่ได้เว้าหยอกได้
มาเล่นน้ำไอ้เวียงไปหน่อยเนาะ
หน่อยสิบ่ได้กินซะแล้ว
มาเล่นน้ำชื่ออะไรเอ่ย
เออมันเป็นยังเป็นยังไปแล้ว
ต้มแล้วนี่เนาะเอ้าบ่อยู่
มันเป็นยังมันเป็นยัง
ไปโตนึง
ได้
ตั้งเอายุดเอาลีนี่นะ
ไปโตนึงคุมมันอยู่อัน
อันนี้เฮ็ดเฮ็ดอ่าแนวบ่ได้นี่เนาะ
อ่า
โดย
บ้านนั่นนะ
อื
น้องคุณดอนนี่เมื่อวานนี่
ม โอ้ยเฉพาะเพิ่นจักแนมดอกป้ายก็บ่เห็น
เออ
เนาะ
เออ
น้ำมันน้ำตาน้ำนี่
บ้านคนอดี
ปิดเบิดเออไปหาบ้านน้องคุณดอนบ้านนี่ตูด
ทึบไปเลย
นี่สามคนอดี
ผมเลิกเชียว
โอ้ยบ่ยากดอกบ่แสน บ่แสน สิจ้างบ่สิล้างรถให้นี่นี่สายใดก็มีบ่ยากวันนี้ ล้างเลย
ล่างเลยล่างเลย
เออ
สามคนย้อนจากกันนี่บ่
เออ โอ้โหได้เด้ออันเอ็มร้อยผู้ละขวดเนาะเฮา
อยู่ได้นี่เนาะ
เออ
อาจจะยังพันได้ว่าอยู่กัน
เออ
นี่นะให้เรื่อยเวียงนี่
ล่างบ่
เอาบ่ไปเวียง
เออชื่อให้กิน
ชื่อให้กินได้เด้อ
ชื่อยังได้
เอ็มร้อยแล้ว ว้า
ชื่อยังได้แบบนี้
ขอทำนี่ก็สิบ่ได้บ่บัดนี้ เนาะ เออ
เอ้ย
แต่แม่น้องเดือนไปเบิ่งว่าเขาบ่ได้เว้าหยอกได้เนาะ
ไม่เลยไม่ได้อยากได้
เอาดังชีดชีดอยู่
จะว่าไม่ ไม่มอนมหนึ่งเนาะ
บ่แม่นพ่อช่วยแล้วบ่
อ๋อมันไม่ค่ะกันหนึ่ง
จะปืดอยู่บ่จะปืดบ่อยู่บ่
อันนี้มันยังเป็นสีเลย
คอยปืดบ่อยู่คือนี่
ยังใหญ่
สี ทาเฮือนได้เอ่ยเป็นสีใหม่
เฮ้ย ถ้าสีไม่อีกบ่นี่เอาอีกแล้วจะพอรู้เอาเลย
แม่น ยังบ่ได้เก็บที
ทาเองเลยบ่
ทาอีกเลย
ป๊อ
ถ้าสีอีกแล้วอีกเลย
บ่นี่ สีก็ทาเอง
ว่ามันอยากสีมันอยากอ่ามันอยากจางเนาะ
โดยมันอยากจางโดย
มันอยากเศร้าๆอืม
ติดเพดุม
เพราะว่าเขาไม่ได้ทาลายดำเด้
ติดเพดานอีก
เขาทาให้มันจนแบบว่า
ไปทั่วช่วยเลย
เพราะว่าสีเขาทางนี้เนาะ
โดยโดยเดี๋ยวเอ้ยสวยเดี๋ยวบ่ยาก
สีเขาทางนึงแล้วเขาทาจนทั่วไปเลยแหละมันอยาก
เสียงพอช่วย
เข้า
จางเนาะ
เข้าเลย
มาไหนแล้วมันช่วยเขาช่วยน้ำมันรึกเนาะ
เออ
จักว่าหน่อไม้ก็ยังบ่ได้ไปหาบ่จ๊ะ
อยู่อยู่บ้าน
แกงก็เยี่ยงกันไม่นะ
บ่ได้ไปได้มื้อนี้น้องเอ้ย
ไม่ได้ไปเวียกเลยบ่
เออเอ้ยมาถึงเฮือนแม่เด้
บริแกงครับ
บ่ได้แกงซ้ำกินอื่นกินอื่นมีอยู่มีอยู่
อาหู
ต้มเป็ดบ่เฮ้ย
ขึ้นมาหาด้ามเทือด้ามที่แกงน้ำไม่ก็ไม่ได้กิน
ต้มเป็ดก็ได้ได้
นี่ไกลอยู่นั่น
อ๋อผู้ใหญ่เป็นบ่าวแล้วนั่นก็ เออ
เออสบายดีอ่ะเด้อลูกสบายดี
อ่าเด้อโทษโทษโทษเป็นอยู่ได้อเฮ้ย อ่า
เป็นบ้าแล้วแก ดิ
โอ้ยบ่บ่ให้อยากกินนมแล้วบัดนี้เนาะ มีมีแต่สิบ่าวบ่าวมีแต่สิมาขอกินน้ำบัดนี้ฮะ
มาขอกินก็ปูแดงน้ำเด้อมื้อนี้เด้อ
อ่า
เลย
อ่า
พอแล้วกับบัตรอันเพื่อนเขาน้องนุ่งน้องเดือนน้องอันนี้บ่ได้มีคนอยู่บ่
บ่เพิ่นอยู่นะ
เอ่อดอกไฟใต้ไว้คักแท้สิดอก
โดย
ขาดได้หรอ
เอ่อแบบใต้ไว้ตลอดอันนี้เด้อบ่
แม่นได้ตลอด
ปาโธ่
โดยบ่มีน้องๆก็บ่อยู่เด้เพิ่นเป็นงาน
เออเออเออเห็นเพิ่นแต่ใน Facebook แหละ เห็นอยู่
อยู่เฟซบุ๊ก
เออบัดนี้เอามาใส่ทีได้บาทนี่
มาตั้งแต่ บ่จะดีเอ้ย
ต่อไปบัดนี้
มันจะไงซึ่งเด็กเดือน
กันเห็น
เออมาเบิ่งวันนี้ก็คือเก่า
บัวเนาะ
เปลี่ยนเปลี่ยนแล้วเนาะเปลี่ยนแปลงแล้วบัด
ปจิตอาหมักลำไย
เปลี่ยนไป
ซื้อของน้ำเขาบ่
อันนี้บัตรเฮือนครัวได้ใช่เจ้าเฮ็ดเองเจ้าเลยบ่
นี่เลยยังบ่ได้ตั้งเนาะ
เออ
เป็นห้องน้ำเลย
เป็นช่างเลยบัตรเนาะ
ไปเบิ่งข้างหลังเด้อยังบ่แล้วอยู่เด้อน้องว่าแซน
ไปแล้วไปแล้วมีแต่อยากให้เจ้าไปช่วยเข้าเดี๋ยวนี้นะ
ใช้ที่ไหนวัดเข้าแล้ว
เอาเปิดเบิ่งบ่มันจังดังฉีดฉีดอยู่
อะไรกินคนคนหนึงว่าตาย
เออ ช่วยเข้าพุ่น
ไหนเอ้ยเมืองเพื่อนไปตู้
ดีแล้วเนาะที่ว่าต่อเติมพี่น้องเอ้ยให้มันสะดวกสบายขึ้นกว่าเก่าเนาะ
คักกะลีบาทเนาะ
โดย
เออบ่บ่คักแต่มันฝนตกนี่แหละพี่น้องเนาะเปื้อนแท้มันนะ
คักแต่คนโต๊ะมันเปื้อนมันยังเปื้อนบ่เช้าอยู่
อืมมัน ถือว่าแห้งเติบได้เมื่อคืนนี่น้ำมาน้ำออกแกงคนตึกสะดุ้งจะแซวอยู่
โดยแห้งอันนี้ แม่น
อันนี้จ้างเพิ่นเท่าไหร่เสือเห็ดนี่
หึ
นี่เห็ดนี่
หลายอยู่ได้
หลายอยู่
แม่น
ช่างในบ้านนี่บ่
แม่นบ่แถวคนนาดีหน่อย
เออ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  เตรียมแล้วเฮ้ยเนาะจักหน่อยบัด มีงานมีหยังนี่ออกพรรษานี่ อึมพำ เอ้าเว้ากับแม่นอลีนะแม่นบ่เพราะว่าเบิ่งอยู่ได้ในคลิปน่ะ เออบ่ตัวก็ได้ อืม เห็นว่าบ่ได้ขึ้นมากอะเบิ่งอยู่ได้ เบิ่ง
แม่นบ่
เบิ่งอยู่ นี่แหละคนแถวน้ำนี่แหละ อืม พออยู่โอ้ยแล้วแล้วเอ้ยเวียงเราบ่หาแล้วเนาะหมอหน่อไม้เดี๋ยวนี้ว่าเราบ่เป็น
หาอยู่ได้น้องคือเก่าได้เว้ยนะ
คือเก่าแล้วมาว่าบ่มีเฮาหน่อไม้สิต้มสิแกง
ก้นเมื่อไรก่อนเอาไว้อยังนี่ก็ได้
แต่เก่าขึ้นมาเฮือนเอ้ยเวียงโอ้ยนั่งจุ่มกินต้มหน่อไม้พี่น้องเอ้ย
เลย
จะต้มหน่อไม้จะแกงหน่อไม้มา
เท่าไหร่ถือเอ้ยนี่
มานี่ดอกบ่ได้
เฉพาะเฮือนครัวนี่เท่าไหร่ถือเอ้ย
แม่นหลายอยู่นะค่ะเครื่องก็หลายค่ะ งาน
ราคงราคามันเท่าไหร่
ปอ
หลายอยู่เนาะ
โกหน่อไม้แล้วก็โกนเลยพี่น้องเนาะ
ราคาเล็กไปเลยได้ค่ะถูกเล็กไปเลยได้
อยากได้ได้ได้งามให้เอาอีกรถไป
หลังงางอยู่
เจ้แล้ว
ก็ถามเลยก็จะว่าแบบนั้นวะเนาะ
เอาเอาดีเด้อเอ้ย
เอ้ยเขาจะว่าใส่เอื้อยซื่อๆดอกเอื้อยกับแบบเก่าฮะเลย
ถามว่าไปเฮือนไอ้เวียงเด้บ่จักเด้ เจ้เวียงน่ะเออ
อืมเนาะเบิ่งพี่น้องสวนเฮือนน้องนง สวนเฮือนน้องนงน้องแหน่ บ่มีคนอยู่พี่น้องเนาะ ใต้ดอกไฟ ใต้ดอกไฟไว้อ่ะมุงมุงอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ เฮือนหลังนี้ก็ทางอ้ายเพิ่นนั่นแหละพี่น้องเนาะซอย เอฟ ซี ก็คือสิฮู้อยู่ดอกว่าเป็นไฟพี่น้องเนาะคือทางอ้ายท็อปมี่เพิ่นพี่น้องเอ้ยทางบ่อต้าก็เคยเป็นสะพานบุญในทางอ้ายแล้วอ่าหลายเทื่อหลายที่อยู่ได้พี่น้องเนาะอ่านี่แหละเพิ่นเฮ็ดปลูกบ้านสร้างเฮือนให้แล้วก็อ่าไปหาเงินหาคำถ้าบ่ไปก็บ่มีอยู่บ่มีกินพี่น้องเนาะก็บ่ติอ่าข้าน้องๆเพิ่นอ่าถ้าสิอ่าถ้าแต่คนมาซอยมา support เฮาก็เป็นไปบ่ได้บักล่ะจื้ออยู่บ่นี่จื้ออยู่บ่นี่ไปแล้วพี่น้องเนาะจื้ออ่ะพี่น้องเนาะก็พอดีแล้วได้ขึ้นมาทางนี้แล้วก็อ่าสิถ่ายเนาะบรรยากาศแถวเฮือนน้องนงนี่แหละให้อ้ายเพิ่นเบิ่งเพราะว่าอ้ายเพิ่นก็อ่าบ่ได้เห็นขึ้นมาทางนี้ดนเลยได้พี่น้องเนาะอ่าก็ขึ้นมาเฮือนไอ้เวียงมื้อนี้พี่น้องเนาะอ่าประเด็นหลักๆอ่ะอ่าบ่ได้ว่ามีธุระป้าปังบ่ได้มีงมมีงานอหย่างดอกพี่น้องเนาะแต่ว่ามื้อนี้ทางบ่แสนก็ว่าเฮือนบ่ห้างลูกหาก็ให้เราเคลียร์กันกับลูกกับเมียแล้วแล้วสะก่อนจังไปว่าซั่นเนาะส่วนเฮือนส่วนทางบ้านทางเฮือนไอ้สิงก็เบิดเวียกแล้วสินะแต่ทางบ่ต้าเองก็ช่วงนี้ก็ยังบ่ทันมีงานไปทางใดเนาะพี่น้องเนาะอ่าก็เลยเอ้าว่าไปขึ้นไปลิ้นทางเฮือนไอ้เวียงบ่แซนว่าซั่นไปไปก็ไปว่าซั่นบ่ได้มาแต่โดนแล้วเนาะเป็นจังใดว่าซั่นมาก็คือว่าและพี่น้องแปลกหูแปลกตาอยู่ก็ดีมุกดีใจนะเพิ่นพี่น้องเอ้ยคือทางไอ้เวียงลาวเนาะก็จากที่เบิ่งในคลิปในหยังก็ช่วงนี้ก็มีทางผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นเนาะสุดช่วยเป็นพิเศษอยู่เนาะส่วนน้องเดือนก็จังใดมีข่าวดุมข่าวดีเข้ามาไวๆนี่แหละพี่น้องจากที่เบิ่งในคลิปมานะอ่าก็ดีมุกดีใจนำซุเพิ่นพี่น้องเนาะอ่ะโอเคจังใดก็คลิปนี้ก็คือจะได้จบคลิปก่อนทางบ่อตาเองก็ได้อ่าขอบมุกขอบใจหลายๆที่เข้ามาเบิ่งมาชมแล้วก็บ่กดข้ามโฆษณาพี่น้องเลยท้ายคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสบายดีเด้อพี่น้องเด้อบ๊ายบายสมเพิ่นว่าจี้หลีได้เนาะ